สวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้เป็น เรื่องของแม่และเด็กอยู่นะครับ พอดีเพิ่งพา ไปหาหมอมานะครับ ไปตรวจอายุครรภ์มานะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ วันนี้ น้องในครรภ์ก็มีอายุทั้งหมดก็ 24 วีค 5 วันนะครับ เรามาดูพัฒนาการในครรภ์กันดีกว่าว่า คุณหมอจะแจ้งเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลย อันดับแรกเลยนะครับที่สแกนมาเจอนะ ก็จะเป็นกระดูกหน้าขานะครับ กระดูกหน้าขา นะฮะหน้าแข้งกระดูกหน้าแข้งนะครับ ก็คุณหมอก็จะทำการวัดให้นะครับ วัดมาแล้วเนี่ยความยาวมันได้ 4.46 เซนติเมตรนะครับ ก็ บอกได้ถึงสภาวะของอายุครรภ์ด้วยนะครับว่า กี่สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงความสมบูรณ์นะครับผมนะของทารกในครรภ์นะฮะ นะครับ อายุครรภ์ก็อย่างที่บอกนะครับ 24 วีค 5 วันนะครับนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ ลำตัวนะครับ วัดขนาดลำตัวนะฮะ ว่า ปกติสมบูรณ์ไหมนะครับ ก็คือสแกนเจอตรงไหนก็วัดตรงนั้นเลยนะครับ ก็ในคลิปก็คือสมบูรณ์ดีนะครับลำตัวปกติไม่มีปัญหาแต่อย่างใด นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นอะไรนะไตข้างขวา นะครับ กับกรวยไต นะฮะและกระดูกสันหลังนะครับ กับไตข้างซ้ายนะครับ ก็คุณหมอเขาก็จะซูมให้ดูนะฮะก็ทุกอย่างอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะภาวะปกตินะสมบูรณ์มากๆครับผมนะ ก็ถือว่าดูแลได้ดีครับ ดูแลลูกได้ดี นะฮะต่อมาก็เป็นในส่วน จริงๆก็คือการสแกนหาไปนะ สแกนแล้วมันสแกนไม่ได้นะครับ น้องดิ้นดิ้นมากเห็นไหมฮะใส่หัวด็อกแดกด็อกแดก นะฮะดิ้นมากนะครับ สแกนยากมากแล้วก็กลับหัวลงล่างด้วยนะครับ เลยทำให้การสแกนนั้นยากมาก ก็จึงไม่ค่อย พบอะไรมากมายนะครับ แล้วก็คุณหมอก็พยายามสแกนหาไปอีกนะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ นะ ก็มาดูในส่วนของด้านบนก็คือสมองนะครับ ซีกซ้ายและซีกขวานะครับ วัดขนาดเพื่อดูความผิดปกตินะว่าอายุครรภ์เท่านี้ขนาดสมองเท่านี้จะปกติไหมก็โดยรวมแล้วก็คือปกติดีนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะ ถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้เลยนะครับผม นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ หัวใจ นะครับ ห้องของหัวใจก็คือ ของสัปดาห์ที่แล้วก็วัดไปนะครับวันมาครั้งนี้ก็ตรวจสอบให้อีกนะครับ RV ก็คือห้องทางด้านขวา นะครับ วัดห้องหัวใจแล้วก็PA ก็คือหลอดเลือดใหญ่นะครับ ที่ส่งมาเลี้ยงหัวใจนะครับ ในห้องหัวใจ นะฮะ ก็ดูเช็คดูนะครับ ดูการทำงานดูความผิดปกตินะครับ ของห้องหัวใจห้องหัวใจก็ปกติสมบูรณ์มากๆครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้องซ้ายล่างนะครับ ก็จะเป็น LV นะครับ ก็คือห้องหัวใจล่างซ้ายนะฮะ ส่วน AO นี่ ลืมไปแล้ว <laughs> ว่าอะไรคุณหมอบอกมาก็ลืมไปอยู่นะฮะว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วปกตินะครับ ปกติสมบูรณ์มากนะครับผมนะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของปากมดลูกนะครับ หรือช่องคลอดนะฮะมาดูว่า มันมีปัญหามีความผิดปกติอะไรไหมก็ในที่นี้ก็คุณหมอก็บอกว่า หัวเด็ก อยู่ต่ำลงไปที่ปากมดลูกนะครับ อยู่ใกล้ปากมดลูกนะครับ แต่ว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันปกตินะครับ ไม่ใกล้จนเกินไป หรือว่าไม่ห่างจนเกินไปนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่มีเรื่องที่ต้องกลัวแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้ก็มา น้อยมากนะครับมีมาน้อยมากเจอคุณหมอแป๊บเดียวเองเพราะว่าทุกอย่างมันปกติสมบูรณ์ดี แล้วก็เรื่องของคุณแม่น้ำหนักเกินนะครับ ก็ไปตรวจแล้วก็เพราะว่ากินเยอะนะครับ น้ำหนักเกินทำให้มือเท้าบวมนะ และไอ้มือเท้าบวมเนี่ยมันก็จะส่งผลไปให้ ครรภ์เป็นพิษเป็นเบาหวานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตือนมาให้เรื่องลดการกินอาหารลงนะฮะก็ลดของหวานลดการกินอาหารลงอย่างละครึ่งนึงนะครับ ก็กินได้แต่ว่าลดลงหน่อยแค่นั้นเองนะครับที่คุณหมอเตือนมา ก็ของสัปดาห์นี้มีแค่นี้ครับผม แล้วก็ค่าใช้จ่ายของสัปดาห์นี้ก็2,800ประมาณ 2,800 ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงก็หลังปีใหม่เลยครับ คุณหมอนัดอีกทีหลังปีใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวก็ EP ที่ 6 หลังปีใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม